โอเคครับ
นี่ครับ
สวัสดีชาว
สวัสดี
ชาวฟีฟ่า
ค่ายมวยช.ห้าพยัคฆ์ครับเนี่ย นี่สมิงดำชอจารบูลครับ สมิงดำช.ห้าพยัคฆ์เหรอครับ แล้วก็มีนพเดชครับนี่ข้างๆครับนี่ยืนแอคท่าอยู่เนี่ย
พี่ออกมาเนี่ย
นี่ครับ
เอ้ยออกไปมันเหลือใครวะออกไปยัง
โลครับโล
หมามีบ่เนี่ย ล็อกหมาไปเขาเนี่ย
นี่ครับฝีมือ ส้มตำครับนี่
ล็อกหมาจับไว้จับไว้จะมาไป จับไม้นะครับ
ใส่เลย
ตำบักหุ่ง
โอเคมา
เช้านี้ครับเช้านี้ นี่ครับมียอดศิลา
บำรุงครับ
ยอดศิลาเจ้าพญา นี่ครับน้องประเดชเล็กครับ น้องประเดชช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ด้วยลูกเด็กกับใจ
ข้างหลังก็
น้ำเลย
แพ้ด้วย
พี่คิมครับ
ใช้ลงไปเดินแพ้เดิน
นี่ครับสตางค์ทอง
เดินแพ้เดินแพ้
นี่ครับพี่เรือนแพสอธรรมรังสีครับ อดีตมวยดังลุมพินีครับ
มาเลยครับมาเลยครับ ขาขาขาดด้วย ดึงอยู่ไหมพี่
โจโจครับโจโจ
โจโจครับวันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่ตำใช่ไหมครับ
ไม่เผ็ดไม่ขายไม่เผ็ดไม่ตำครับ นี่ครับ ใส่เลย
นี่เสียบหลาย
ใส่เลย
จวดเข้าไป อ่ะ
จานจักหน่อย
สวัสดีครับเช้านี้สวัสดี
บรรยากาศโคตรวุ่นวายครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ฝาก dislike
นี่ครับพรพรหมครับ
มาลาเลยหน่อยแซงสิ
พรพรหมช.ห้าพยัคฆ์
11ครับ
ครับ
ติดตามครับผม
ครับ
ผมใส่11ครับใส่ลงไป
นี่ครับ
ปีหน้าส่วนผสมเราก็มีเป๊ปซี่นะครับ
เอาไอ้อันนี้ใส่หรอ
มีเป๊ปซี่มียาแก้ไอ
ไหม ที่ใส่ดำ
นี่ครับ
ใส่เรื่อง
หมิงดำครับ เปิดร้านลาบได้เลยครับเนี่ย
โคตรเด็ดอ่ะ
ใส่เลย
ลาบหนา
นี่เอานี่เอาอ่ะ
ใส่
โจนเข้าไปนี่เอาจัดเข้าไป
ใส่ไป
นี่เอ้ย
มา
ไม่ดังให้มันรู้ไป
ดังปึงและดังแมบ
ก็ต้องแดกมาเนี่ย
แม้สีเป็นแรงกินด้วย
ไปพุ่นอ่ะพี่น้องเมอ โจจ่าอีหลีเนี่ย ยังไง
ยอดครับ
เล่นการซิมเหมือน
สุดมุนน้ำ
พุ่นอ่ะ
เดี๋ยว
เป็นจะแสบพี่น้องพุ่นอ่ะเบิ้งไกลๆครับเบิ้งไกลๆว่าเนี่ยพุ่นอ่ะ เนี่ย มาครับแสบๆเด้อพี่น้อง
กูกินแล้วกูนึง เพชรพูด
น้ำลายแตกครับพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก
บริสินพร้อม
โอ้ยเนี่ยส้มตำเหนืออะไรวะเนี่ย ไอ้น้ำดูส้มตำดิเอาละครับนี่คือเชฟ
ยอดครับ
เชฟว่าให้เชฟกินมัน ว่าผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
นี่ครับบรรยากาศของค่ายมวยช.ห้าพยัคฆ์ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมีทุ่งนาโอ้โหบรรยากาศดีครับ
บ้านของพรพรหมครับ
บ้านราคา30 ล้านครับ
โอ้โหสุดยอดครับนี่ครับบ้านของป้าครับป้าชายเสียชายสุโขทัยครับ
ที่เราครับเนี่ย นะครับทำเสร็จก็จะได้ไปอยู่กันหมดทุกคนครับ
ครับ
ในบ้านเนี้ยครับ
นี่ครับนี่บรรยากาศของค่ายมวยช่อห้าพยัคฆ์นะครับเนี่ย นี่ครับ ก็เพิ่งซ้อมเสร็จเช้านี้นะครับเนี่ย
ครับเช้าที่สุด
ก็ ตำส้มตำเผ็ดๆกับจวด
ครับกับอันแซ่บครับพาแซ่บครับ
ชาพยัคฆ์พาแซ่บครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เรียกคำเดียว
นี่ครับพยัคฆ์คีรีครับโอ้โหบอกว่า
ครับ
ครับจวดเลยครับบอกว่าจวดเลย นี่ครับ สวัสดี สวัสดี
ส้มไร
นี่ครับ เรามากินกันเลย
ดูครับ
ตะกร้าไปเขาตะกร้าไปเขา
ชิมหน่อยไม่ไงน่ะ
มากก็ได้
เนี่ย
สมิงดาว
จวดมานะ
วันผม
บ่ใส่ซ้อนกินบ่แซ่บต้องใส่มือหยุม
โจ๊ะโจ๊ะ
คนถ่ายคลิปอดกินเลยครับ งานนี้
ไป นี่ครับ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่กินนะ
ไม่เผ็ดไม่กินครับ
คำเย่คำเย่เอา
เนี่ย
เป็นงามครับ
นั่นมึงออกมามึงออกมา
คำเย่คำเย่เต็มเต็มซ้อนเต็มซ้อนเต็มซ้อน เต็มซ้อน
นี่เด้อ
เมือง
เต็มซ้อน
นี่
เอ้ยดูเพชรงามครับนี่
เบอร์ไก่พี่น้อง
นี่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่
เบิ้งคำน้องคำปั้นหัวน่ะ เอา มืออยากกินหลาย เฮ้ย ดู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 บอลผม
โจ๊ะโจ๊ะครับ
โจโจครับ คำเย่มึงน้อยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับผม
ชาพยัคฆ์พาแซ่บ
เฮ้ย
นี่ กด dislike
เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง คำยังไง
อีกคำหนึ่งพอเลยครับ เช้านี้
เช้านี้ ว่าจะ
เช้านี้พาเสียบท้องครับ
ว่าจะกินกับข้าวหมดละ
พี่น้องเบอร์นะสีสัน
เบิ่งคำยังไงครับคำยังไงรถ นี่ แล้วกินอีสานบ้านเขาครับ จวด สุดยอด